ทำอะไรกันลูก โอ้ยดูสิทุกคนสวยนี่เขาเข้าไปอยู่ใน อ่าฮะ เข้าไปอยู่ในคอนโดหนูตัวเล็กหนูเข้าได้ใช่ไหมลูก พี่ปังปอนเข้าไม่ได้ใช่ไหมลูก หนูตัวเล็กหนูเข้าได้โอ้ยส่องไฟนิดนึง หนูตัวเล็กหนูเข้าได้ใช่ไหมลูก เออ หนูเข้าได้เหรอลูกเออ หนูเข้าได้ หนูตัวเล็กกับลูกหนูเข้าในอุโมงค์ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นคอนโดโอ้เขานั่งสบายเลย อือคุณนายสามชี อืม ปังปอนเข้าไม่ได้ใช่ไหมลูกปังปอนอยากเข้าเข้าไม่ได้เหรอลูก ทำชอบมาไม่ใช่ <laughs> ข้าวต้มเข้าไหมลูก ข้าวต้มเข้าไหม ข้าวต้มเข้าไม่ได้ อือหือ มีมีหนูมีหนูช่ำๆเข้าได้คนเดียวเหรอลูก ช่ำๆเข้านอนสบายเลย อืม ช่ำๆเออช่ำๆเข้านอนสบายเลยเหรอลูก เก่งจังเลยลูก ช่ำๆเก่งจังเลย อืม อืม ทำอะไรกันนะลูกอืม ปรึกษาอะไรกัน ฮะปรึกษาอะไรกัน คุยอะไรกัน ฮะ อ่า จ๋า จ๋า เอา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  อะไรกันลูกฮะ เดินผ่านกันก็ไม่ต้องมองกันก็ได้ เดินผ่านกันเฉยๆก็ได้ลูกไม่ต้องมองกันก็ได้ อืม อืม นั่งใกล้ๆกัน นั่งใกล้ๆน้องเหรอลูก อ๋อ นั่งใกล้ๆน้องไม่ได้ทะเลาะกันนะลูกเนาะหนูรักกัน โอ้ย หนูรักกันเหรอลูกเอ้ยอย่าอยู่กับแม่ลูก อย่าอยู่กับแม่ อยู่ใกล้กันไม่เป็นไรเห็นไหมลูก เห็นไหมอยู่ใกล้กันไม่เป็นไรเลย หนูไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ พวกหนูรักกันครับ จะเอาอะไรอ่ะลูกเอาอะไรลูกหืม เอาอะไรลูก หืม พวกหนูรักกันครับผม อืม <laughs> ข้าวต้มเขาเป็นเด็กที่แบบว่า รู้จักเอาตัวรอด รู้จักเอาตัวรอดข้าวต้มอ่ะ <laughs> ข้าวต้มเขาเก่ง อะไรอะลูกเอาอะไรลูก ดูนอนเล่นด้วยกัน นอนเล่นด้วยกัน เอ้าตามแม่ทำไมอะลูก นอนเล่นกับน้องอะลูกหนูก็นอนเล่นกับน้องไปสิลูก เล่นกับน้องไปสิลูก